بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته สุขสันติความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมาสบแด่บรรดาพี่น้อง ผู้มีศรัทธาผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน ขอชุกรแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ทรงประทานให้ผม ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และกับบรรดาพี่น้องผู้ มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านผู้ที่เป็น FC ของรายการ AL-AMEEN THAI TV วันนี้ผมครูยูซุฟชมเผ่า ห้องสมุดอิสลาม กลับมาพบกับท่านครับ ในวันอังคารที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับเดือนอาหรับ วันที่ 15 เดือนญะมาดุลอาคิร ฮิจเราะห์ศักราช 1443 พี่น้องครับ วันนี้เรา อยู่กับ โลกดุนยาที่ตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาสร้าง สรรพสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้ รวมทั้งเราพวกเราด้วย สิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมา ย่อมมีเป้าหมายย่อมมีเหตุและผล ฉะนั้นในการที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยา ในฐานะที่เราเป็นบ่าวนะครับ ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะต้องใช้ดำเนินชีวิตของเราไปในตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่ง บอกไว้ ที่เรา เข้าใจและพวกเรารู้นั่นก็คือคำว่า อิตตะกุลลอฮ์ ยำเกรงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับผม พี่น้องครับห้องสมุดอิสลามวันนี้ผมอยากจะนำให้พี่น้องได้รู้จัก กับ เรื่องเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ อัลกะบาอิร หรือที่เราเรียกกันว่าบาปใหญ่ ผมขอนำให้ท่านพี่น้องได้ ซึ่งบาปใหญ่นี่มีหลายเรื่อง เพราะเรื่องของการทำบาปเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่แล้วเราไปทำบาป ไม่ว่าบาปนั้นจะเป็นบาปเล็กหรือจะเป็นบาปใหญ่ ผลที่ตามมากับให้กับเรานั้นคือผล หายนะอันที่น่าสะพรึงกลัวมากทีเดียว พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไงครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง บาปใหญ่ ในซูเราะห์อันนิสาว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินตัจตานิบูกะบาอิรอมาตุนฮาวนาอันฮุ นุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม วะนุดขิลกุมมุดคอลันกะรีมา อันนิสาครับ อายะที่41พอจะสรุปใจความได้ดังนี้ครับหากพวกท่านห่างไกลบาปใหญ่ ที่พวกท่านถูกห้ามไว้แล้ว แน่นอน เราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะนิรโทษความชั่วช้าต่างๆของพวกท่าน ออกจากพวกท่านและเราจะให้พวกท่านเข้าไปพำนักในสถานที่อันมีเกียรติ มุดคอลันกะรีมา แน่นอนเลยนะครับพี่น้องถ้าพวกเรานี่ออกห่างจากบาปใหญ่หรือบาปเล็ก ที่พำนักของเราก็คือสวนสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สำรองไว้ ทีนี้ บาปใหญ่ที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่พึงพอใจเอามากๆเลย นั่นก็คือการทิ้งละหมาด ตาริกุสศอละห์ภาษาเรา การทิ้งละหมาด การละทิ้งละหมาด การทำเลินเล่อ มักง่ายกับการละหมาด ถือว่าเป็นบาปใหญ่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า อัลอาดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุม อัสศอลาตุ ฟะมันตะรอกะฮา ฟะกอดกะฟัร สัญญาระหว่างเรากับพวกเขาก็คือการละหมาด ผู้ใดทิ้งละหมาดเขาย่อมเป็นกุฟร ท่านนบีบอกว่า คนที่เป็นมุมินผู้ที่เป็นอิสลามเนี่ยเป็นนับถือศาสนาอิสลาม ต้องละหมาด สัญญา ระหว่างเรา และเรื่องของละหมาดนี่นะครับเดี๋ยวต่อจบนี้ท่านนบีบอกสัญญาระหว่างเรากับเขานี่นะพวกท่านเนี่ยคือเรื่องของการละหมาด ถ้าหากผู้ใดทิ้งละหมาด ฟะกอดกะฟะร เป็นกุฟรครับ ไร้กาจอันตรายนะพี่น้องนะ ฉะนั้นเรื่องละหมาดนี่สำคัญจริง เราอย่าละเลยกับเรื่องของการละหมาด การละหมาดคือการทำให้จิตใจของเรานั้น สงบนิ่ง หัวใจเราเข้าหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยกับเรือนร่างของเรา เรือนร่างของเราที่เข้าหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหัวใจของเราที่เข้าหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่เริ่มอัตตักบีร จนกระทั่ง การให้สลาม หัวใจเราจะอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงองค์เดียวเท่านั้น ท่านนบีย้ำในเรื่องของการละหมาดแม้กระทั่งว่า ในขณะที่ท่านกำลังจะวะฟาต ขณะที่ดวงวิญญาณกำลังออกจากร่างของท่านศาสดานบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่นั่นนะครับพี่น้อง ท่านนบียังเป็นห่วง บรรดาประชากรของท่านอุมมะห์อย่างเราอย่างผมกับบรรดาพี่น้อง เป็นห่วงครับ ขณะที่ดวงวิญญาณของท่านจะออกจากร่าง ท่านพูดกับริมฝีปาก ท่านไซนาอาลีกัลลัลลอฮุวะญะฮะ ได้ก้มลงไป ฟัง ขณะที่ท่านนบีพูด ท่านนบีบอกว่าไงครับ ท่านทั้งหลายอย่าทิ้งละหมาด อย่าทิ้งละหมาด ท่านทั้งหลายจงคืนสิทธิ์ให้กับบรรดาพี่น้องของท่าน สิทธิ์ที่เราไปเอามาคืนเขาไปซะ อย่าทิ้งละหมาดอย่าขาดละหมาด ท่านนบีย้ำก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ความที่ท่านเป็นห่วง กลัวว่าบรรดาประชากรของท่านจะละเลยทิ้ง ฉะนั้นการละหมาด เป็นวาญิบ เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว ซึ่ง ท่านนบีพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบันเมากูตา แท้จริงการละหมาดนั้นเป็นบัญญัติ เป็นบัญญัติ เป็นฟัรดู ที่ถูกกำหนดเวลาไว้แก่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย นั่นคือการละหมาดคือสิ่งที่จำเป็นพี่น้องเป็นวาญิบเลย และการละหมาดเนี่ยเปรียบเสมือน เสาเอก อาคารบ้านเรือนเนี่ยถ้าไม่มีเสา อยู่ไม่ได้ครับ ฉะนั้น การละหมาดที่สำคัญ เรื่องของละหมาดเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับฉะนั้นผมจึงหยิบมาในเรื่องของอัลกะบาอิร บาปใหญ่ตรงนี้ เพื่อให้พี่น้องจะได้สำนึกว่า เราเนี่ยเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเราต้องเข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทราบแล้ว ละหมาดวันกับคืนหนึ่ง5 เวลา ที่เราจะต้องเข้าไป จิตใจไปผูกพันกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เราเข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดเป็นสิ่งที่ทำอะไรให้เรามีสบายใจ พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มาบัยนะมุสลิมิน วัลมุนาฟิก สิ่งที่แยก ระหว่าง มุสลิมกับคนมุนาฟิก อิลลาตะรอกุสศอลาติ นั่นก็คือการทิ้งละหมาด การทิ้งละหมาดนี่เป็นตัวแยกเลยจะชี้ให้รู้เลยว่าคนนี้เป็นมุสลิมหรือเป็นคนมุนาฟิก สรุปก็คือว่าถ้าเราทิ้งละหมาดเราเป็นมุนาฟิก ท่านนบีบอกไว้แล้ว มาบัยนัลมุสลิมินวะมุนาฟิกินอิลลาตะรอกุสศอลาตะรอกุสศอลา การทิ้งละหมาดเป็นตัวชี้ว่าคนไหนเป็นมุสลิมคนไหนเป็นมุนาฟิก ฟะอินตะรอกะฮาจาฮิดันลิวูจูบิฮากานะกาฟิรอ ถ้าหากเขาทิ้งละหมาดแล้วเขาก็ตั้งใจเลยบอกเลยว่าการละหมาดนั้นไม่ใช่วาญิบ อย่างนี้ตกเป็นกาเฟรนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับ ถ้าเราไปตั้งใจทิ้งแล้วเราก็บอก การละหมาดไม่ใช่ของวาญิบไม่ใช่เป็นฟัรฎุ กาเฟรครับ ฉะนั้นพี่น้องต้องระวัง เรื่องละหมาดเป็นเรื่องเป็นบาปใหญ่ ที่เราจะต้อง อย่าละเลยในเรื่องการ ทิ้งละหมาด เพราะการละหมาดเนี่ยมันช่วยเราหลายๆอย่างทีเดียว มันแสดงถึงความที่เราเป็นคนที่มีความกตัญญู มันแสดงถึงการที่เราเป็นคนที่ ตรงต่อเวลา แสดงออกให้เรารู้ว่าเรานั้นเป็นคนที่รักษาความสะอาด พอได้เวลาปั๊บเราละหมาดเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนที่กตัญญูเพราะเรารู้เลยพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เราทำตามเราเป็นคนที่กตัญญูต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราละหมาดไปตามเวลาเราเป็นคนที่ตรงต่อเวลาฝึกตัวเองให้รู้จักคำว่าตรงต่อเวลา แล้วก็ฝึกตัวเองให้รู้จักความสะอาด เพราะทุกครั้งที่เราจะไปละหมาดเนี่ยเราต้องสำรวจก่อนว่าร่างกายเราสะอาดหรือเปล่าเสื้อผ้าเราสะอาดหรือเปล่าสถานที่ที่เราจะต้องไปละหมาดสะอาดหรือเปล่า มันฝึกฝนตัวเราครับ ไม่มีอะไรจะดีไปยิ่งกว่าการละหมาดอีกแล้วพี่น้อง ฉะนั้นถ้าพี่น้องทิ้งละหมาด บอกได้เลยครับพี่น้องกำลังทำบาป กำลังทำบาป เจตนาทิ้งละหมาดนี่บาป น่าเป็นห่วงนะพี่น้องครับต้องระมัดระวังกันให้ดี เมื่อท่านพี่น้องรู้แล้วรู้แบบนี้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นฟัรดูแล้วมันเป็นบาปใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องมาดูว่าท่านนบีจะกำชับต่ออีกนะครับว่า ถ้าทิ้งละหมาดท่านจะโดนอะไร ถ้าทิ้งละหมาดแล้วท่านจะโดนอะไร ทิ้งละหมาดแล้วท่านจะโดนการทำทรมานอย่างไร ท่านทิ้งละหมาดแล้วนอกเหนือจากบนดุนยานี้แล้วอาลัมบารซักแล้วอาคิเราะห์ท่านจะโดนอะไร จะถูกอะไร จะถูกทำอย่างไร ตรงนี้พี่น้องต้องรู้ เมื่อพี่น้องรู้พี่น้องจะได้เกิดความยำเกรงกลัวที่จะถูกการทำทรมานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลลัมบารซัก ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า ใครก็ตาม ใครก็ตาม ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าคนแก่ไม่ว่าเด็ก ที่อาเกนบาเล็กที่ศาสนาบังคับให้เขาละหมาดแล้ว ที่ทำเลินเล่อ ทำเบาความ ละทิ้ง การละหมาด ท่านนบีบอกนะครับ เขาจะถูก อาซาบการลงโทษ15ประการ15ประการด้วยกัน6ประการ จะถูก ทำโทษบน โลกดุนยานี้6ประการจะอยู่บนโลกดุนยานี้3ประการ ในขณะใกล้ตายเป็นเท่าไหร่แล้วครับพี่น้อง9แล้ว9ครับ9ประการแล้ว และอีก3ประการ ในอาลัมบารซักในกุโบร์ เป็นเท่าไหร่นะครับ12และอีก3ประการขณะที่เราไปอยู่ณ เบื้องหน้า ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ โทษของคนที่ทิ้งละหมาด พี่น้องครับ มันเป็นอะไรที่น่ายำเกรงน่ากลัวนะ อินชาอัลลอฮ์ถ้าคราวต่อไปผมมีโอกาสในตอนที่2ผมก็จะมาแถลงว่า6ประการมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง1 2 3แต่พี่น้องต้องรู้ก่อนว่าท่านนบีบอกเลยครับใครทิ้งละหมาด เขาจะถูกทำโทษถูกอาซาบ15ประการ6ประการ บนโลกดุนยา3ประการขณะใกล้จะตาย3ประการในอาลัมบารซักในกุโบร์และอีก3ประการสุดท้าย ใน วันอาคิเราะห์ซึ่งไปอยู่ณ ทุ่งมะฮ์ชัร วันที่เราอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่เรากำลังจะขึ้น รับบัญชีหรือมือขวาหรือมือซ้ายหรือเอา อามาลของเราขึ้นตาชั่งในวันนั้นแหละครับ เราจะโดน พี่น้องครับ เรื่องละหมาดเป็นเรื่องใหญ่นะ ฉะนั้นพี่น้องอย่า ละเลยอย่าเบาความกับการละหมาด เพราะทุกครั้งที่เราละหมาดเนี่ยแน่นอนเลยเรามีน้ำละหมาดเรามีความสะอาด เราอาบน้ำละหมาด เรามีความสะอาดสถานที่ที่เราละหมาด ก็มีความสะอาดสะอาด มันทำให้หัวใจของเรานั้น ขาวบริสุทธิ์ เวลาที่เราเริ่มตักบีรอัลลอฮฺอักบัรหัวใจเรานี่อยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งเสร็จให้สลาม พี่น้องครับการละหมาดมันจะช่วยยับยั้งกับความชั่วร้ายความชั่วร้ายไหนล่ะที่มันจะเกิดขึ้นอยู่กับตัวเราในรอบๆด้าน โดยมันมีเรื่องหนึ่งที่ ผ่านมา ในโลกโซเชียล พี่น้องคงจะจำได้ น่าจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2562 หรือ 63 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เกิดขึ้นกับมุสลิมะท่านหนึ่ง ผู้หญิงมุสลิมะท่านนี้เนี่ย <coughs> เป็นคนที่เคร่ง แต่ไม่คลั่งนะครับ เคร่งครัด ต่อการรักษาเวลา ในการละหมาด เคร่งครัดต่อการที่เขาจะต้องจิบพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ทำอย่างนี้เป็นนิจศีล ทุกวักตู แม้แต่ไปที่ทำงานที่ออฟฟิศ เขาก็ได้เวลาเขาก็ไปละหมาด เขาจะมีมากล่อมที่ของเขาไว้เขาละหมาด จนกระทั่งพนักงานทุกคนในที่ออฟฟิศรู้เลยว่าได้เวลาแล้วเดี๋ยวมุสลิมะท่านนี้จะต้องมาละหมาด เห็นชุดในรู้เลย คือเธอท่านผู้หญิง มุสลิมะท่านทำเป็นประจำก็มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ขึ้น รถจะกลับบ้าน ช่วงนั้นมันก็ หลังมักริบแล้วหลังจากที่ เธอได้ ละหมาด มักริบที่ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็นั่งรถกลับบ้านขึ้นรถไฟฟ้า เนี่ยแหละครับ ขณะเข้าไปเนี่ยก็ปรากฏในห้องผู้โดยสารเนี่ย มีชายฉกรรจ์อีกหนึ่งคนและมีเขา แต่นั่งคนละฝั่ง ชายฉกรรจ์นั้นก็มองมายังเธอเธอก็มองไปยังแล้วก็ต่างคนต่าง หลังจากนั้น เขากลับถึงบ้าน รุ่งเช้าเขาก็มุสลิมท่านนี้ก็ได้ข่าว ว่า มีการ ฆ่าข่มขืนเกิดขึ้น ที่สถานีรถไฟ และก็เขาก็จำได้ว่าชายคนนี้ ก็คือคนที่อยู่ในห้องโดยสารเดียวกับเขา เขาก็แปลกใจมุสลิมท่านนั้นก็แปลกใจทำไม ชายคนนั้นไม่ทำกับเขาทั้งที่บนห้องโดยสารมีเขาสองคนเอง นางมุสลิมนี่เกิดครุ่นคิด ก็เลย เดินทางไปที่สถานีตำรวจ ไปดูผู้ชายที่เป็นเขาเรียกว่าจำเลย โจรคนนั้นชายฉกรรจ์คนนั้น ก็พบแล้วก็เลยพบเห็นแล้วก็เลยถามชายคนนั้นว่าไอ้คืนนั้นน่ะ ท่านกับฉันนี่ก็อยู่ในห้องเดียวในบุทำไม ท่านไม่ทำล่ะ แต่ทำไมไปทำกับคนอื่น ทั้งที่โอกาสจะมี อยู่ห้องคนเดียวแล้วคือนางสงสัย ในความสงสัยของนางนางก็เลยไปถาม ชายฉกรรจ์นั้นตอบพี่น้อง เธอไม่ได้มาคนเดียวครับ เธอมุสลิมท่านเธอไม่ได้มาคนเดียวนะเธอมีบอดี้การ์ดอีกสองคนหน้าตัวหน้าตาหน้าเกรงขามมากฉันเลยไม่กล้า พี่น้องครับ นางมุสลิมาบอกคนเดียวแต่ไอ้โจรคนนี้บอกว่าผมเห็นท่านนะไม่ใช่มาคนเดียวท่านมีบอดี้การ์ดอีกสองคน หน้าตาหน้าเกรงขามมากฉันเลยไม่กล้า ฉันเลยไปตามกับคนอื่น นี่ครับพี่น้อง อะไรครับ อีกสองท่านนี้คือใคร พี่น้องรู้คำตอบในผลลัพธ์รู้เลย นั่นคือมาลาอิกะฮ์ พอเรารู้แล้วว่าชายคนนี้มันมีความคิดชั่วอยู่แล้ว จึงนั้นให้มันเห็นว่า คนที่รักษาเวลาละหมาดจะมีมาลาอิกะฮ์เป็นแบบ ดังที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับการละหมาดนั้นจะเป็นการยับยั้งความชั่วร้าย ฉะนั้นไอ้ความชั่วร้ายต่างๆที่ยังอยู่ในแวดล้อมสิ่งรอบนอกเนี่ย ก็จะถูกยับยั้งไปด้วยกับ การทำละหมาดของเรา ที่เราเรียกกันว่าฮิกมะห์ ใช้คำว่าฮิกมะห์กัน การที่เราละหมาด เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ พิเศษ ซึ่งอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับ น้อยคน น้อยคน บางท่านก็อาจบอกว่าอาจจะเป็นวะลียุลลอฮ์ คนที่อัลลอฮ์ตะอาลารักก็ได้ ถ้าพี่น้องเป็นคนที่รักษาการละหมาดอยู่สม่ำเสมอ พี่น้องอาจจะเจอ อาจจะมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ได้ พี่น้องก็จะเก็บจำเอาไว้ แต่ย้ำนะครับเมื่อท่านพี่น้องรู้อย่างนี้แล้วอย่าไปคุย กับใครว่าโอ้ฉันไปอย่างนั้นแล้วฉันจะเจออย่างนี้แล้วคนนี้ ไม่ต้องคุยกับอะไรที่มันเกิดเหตุการณ์ที่มันประหลาด มันไม่สามารถคนอื่นทำได้เนี่ย แต่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ท่านจงรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเรา ทรงเมตตาเรา ให้เราเป็นคนพิเศษ รู้อยู่กับตัวเราเองไม่ต้องไปคุยกับใคร ถ้าเราไปคุยเมื่อไหร่ปั๊บกลายเป็นตะกับบรทันทีเลย จำไว้นะครับพี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องอย่าทิ้งการละหมาด แล้วก็พี่น้องอย่าไปกล่าวตำหนิใคร เฮ้ยทำไมมึงไม่ละหมาดล่ะทำไมมึงไม่ละหมาดทำไมมึงไม่ละหมาดกันเฉยๆไว้พี่น้องครับบางทีเขาอาจจะละหมาดที่บ้าน บางทีเขากลับไปเขาละหมาดที่บ้านก็ได้เขาจะไปทำกับครอบครัวเขาก็ได้ เราอย่าไปตำหนิติติงกัน เราไปเพียงเตือนกันอย่างเดียวว่าพี่น้องครับอย่าทิ้งละหมาดนะครับ ขยันละหมาดการทำความดีกันนะครับ เพราะโลกใบนี้เนี่ย มันใกล้ มันเหมือนกับนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับมันชิดกันในขนาดนี้เลย ผมถือว่าอย่างขนาดนี้ทีเดียว ใกล้นะครับวันกิยามะห์ ใกล้วันกิยามะห์ มันใกล้เต็มทีแล้ว ทิ้งออกไปครับ ความอิจฉาความริษยา การตะกับบร การเอารัดเอาเปรียบ การนินทาการฟิตนะห์ทิ้งมันออกไปให้หมดครับพี่น้อง เอาอย่างเดียวคือเรื่องละหมาด รักษาการเวลาละหมาดของเรา นะครับ ดูแลอามานของเราให้ดี ดูแลอามานของเราเรื่องการละหมาดของเราให้ดี เพื่อว่าพวกเรานั้นจะต้องเดินทาง เราไม่ได้อยู่แค่โลกดุนยานะครับเราจะต้องเดินทางกันไป เดินทางไปสู่อาลัมบารซัก แล้วก็อาลัมอาคิเราะห์ ซึ่งหนทางที่เราจะต้องเดินเนี่ยเราต้องมีเสบียง เสบียงนี่ไม่ใช่หมายถึงเสื้อผ้า อาหารการกิน สตุ้งสตางค์ป่า เสบียงตัวนี้ผมหมายถึง อามานอิบาดะห์ คุณงามความดี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้เราทำและเราก็ทำ และเราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺทรงใช้ บาปใหญ่เรื่องการละหมาดเรา ไม่ละเลย ได้เวลาเราละหมาด พี่น้องที่ชมรายการอยู่ พี่น้องก็ย่อมทราบดีว่าขณะที่วัยที่เรากำลังวัยรุ่นผมก็ผ่านมาแล้ววัยรุ่น ตอนนั้นเป็นวัยที่สนุกสนาน เป็นวัยที่ชอบเผชิญชอบไปพบปะชอบไปประสบการณ์ต่างๆในช่วงนั้นเลยครับมันก็จะมีบ้างการทิ้งละหมาด แต่โชคดีที่เรามาถึงยุคนี้เราอายุเท่านี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบเวลาต่างๆเหล่านั้นที่เราละทิ้งไปกลับมากอฎอใช้ ทำให้หมดเลย แล้วก็อย่าลืมที่จะอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวันทุกวันทุกวัน ก่อนจะนอนอย่าลืมอิสติฆฟาร์เพื่ออะไรครับเพราะเราไม่รู้ตัวเองแล้วว่าเราไปทำบาปอะไรบ้างอย่างน้อยๆบาปเล็กๆเนี่ยมันจะได้หลุดล่วงไป แต่นี่บาปใหญ่ที่ผมพูดตรงนี้ในเรื่องของการทิ้งละหมาด ต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งละหมาด ต่อไปนี้เราจะละหมาดให้สม่ำเสมอ ยาที่ดีที่สุด พี่น้องผมเคยถูกถามนักเรียนถามว่าครู ทำอย่างไรที่จะให้ฉันเป็นคนติดละหมาดล่ะ ทำอย่างไรจะมีวิธีอะไรไหมที่จะทำให้ฉันนั้นขยันละหมาด ชอบละหมาด มียาไหม มียากินไหมมีดุอาไหม ผมตอบมี นิดเดียวเอง ไม่เยอะ อะไรครับอะไรครับอ๋อพอเข้าเวลาละหมาดปั๊บไปอาบน้ำละหมาดเลย พอได้ยินเสียงอาซานจบปั๊บไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาด แล้วแต่นี้เราจะเป็นคนติดละหมาด แต่เมื่อใดว่าถึงเวลาละหมาดปั๊บเสียงอาซานปั๊บเรายังเฉยเมย ยังทำนั่นต่อคุยต่อสนทนาต่อรับรองครับเวลาจะเลื่อย เลยออกไป และตอนนั้นชัยฏอนก็จะเข้ามาแทรก นัฟซูจะเข้ามาเสริม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้เวลายังมีเดี๋ยวคุยก่อนรับโทรศัพท์ก่อนเฮ้ยเวลายังพออยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ไปละหมาดได้ จนแล้วจนรอดครับ เวลาหมดไป เวลาหมดไปเลยไม่ได้ละหมาด เวลาฟัรดูที่วาญิบเลยต้องหยิบเวลานี้ไปกอฎออีกวิชาเวลาหนึ่งคุณค่าของเวลาละหมาดที่ตรงเวลากับเอาเวลานี้ไปกอฎอใช้อีกเวลาหนึ่งคุณค่ามันเทียบกันไม่ได้เลยพี่น้อง ฉะนั้นอย่าประวิง อย่าชะล่าใจอย่าเลินเล่อในนี่นะท่านนบีบอกอย่าเลินเล่อ อย่า ประมาทใช้คำว่าประมาทดีกว่าได้หมดแล้วครับพี่น้อง ถ้าเมื่อใดที่เราทำอย่างนี้ปั๊บนี่โทษ15ประการจะเจอกับเราแล้วครับ6ประการในดุนยาก่อนไว้อินชาอัลลอฮ์ในตอนที่2ก็จะมาเผยว่า อะไรบ้างในโลกดุนยา วันนี้บอกให้พี่น้องรู้ก่อนว่า ถ้าเราทิ้งละหมาด เป็นบาปใหญ่นะ เป็นบาปใหญ่นะ ถ้าเราละเลยได้ เรารักษาเวลาได้ เราไม่ทำบาปใหญ่ นั่นหมายความว่าที่พำนักของเราก็คือสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และท่านนบีก็ย้ำเตือนกับเรา นะครับว่าการทิ้งละหมาดนั้นจะเกิดโทษ พี่น้องครับ ห้องสมุดอิสลามก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย ก่อนที่จะจากกันไปขอฝากประชาสัมพันธ์ นะครับ วันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องร่วมดื่มน้ำชาการกุศล ณ โรงเรียนฮัสซันเนียศาสตร์นะครับ คู่ขวาติดกับปั๊มเอสโซนะครับ ก่อนจะถึงมัสยิดนูรุสสลามอุโบโตยอง ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องร่วมดื่มน้ำชาเพื่อหารายได้ในการบริหารโรงเรียน ซึ่งผมสอนอยู่ที่นี่เป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนฮัสซันเนียศาสตร์ จะจัดงานน้ำชาในวันเสาร์ที่ 29 ปลายเดือนนี้แหละครับ อีกสองเสาร์นี้ก็จะถึงนะ ขอประชาสัมพันธ์ฝากทางห้องสมุดอิสลามกับ AL-AMEEN THAI TV ตรงนี้ เรียนเชิญพี่น้องร่วมดื่มน้ำชาการกุศลครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์